สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องซีโน่ครับผมชาแนลนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้น้องซีโน่เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซีโน่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ตอนนี้พ่อน้องซีโน่กำลังจะ เอาหม้อน้ำตัวที่รั่วออกนะคะ
เอาจากทำอะไรทำอะไรโอ้งานเข้าเช้าเลย
อันนี้รถปูนะคะ
ไปจอดไปซื้อก็ยังพังนั่นเลย
อ๋อ
เอาเอา
อืมมันคือบ่ออกว่ะ
มันบ่ทันได้ออกน็อตบ่ทันออกมันบ่ออกเด้อ่าขันออกเข้าใจบ่
เนี่ยจับยกนี่ดิ
เอ๊ะเออ
อิหยังล่ะ
ขี้เกียจเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นได้ปะเนี่ย ขึ้นได้ไหม
เห็นไหม
มันสิออกได้ครับหมอน้ำ
ได้แล้วเนาะ
เออ
ออกก่อนบ่หมอน้ำมันไขไสแน่นี่ไขตารางหรือบ่
บ่
ไปขันแม่
คันใส่ล่ะ
ตารางเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เอาไปนี่กันก้อนนี่
มันเอาออกบ่ได้
โอ้ยบ่ได้จังไดเคยเอาออกอยู่บ่ได้ถอดหม้อน้ำเลยล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมในบ่เสียมันสิออกแนวดีคันบ่เอาหมอน้ำออกก่อนนั่น
หม้อน้ำใครใส่อีกบัดนี้
ไขตารางเดี๋ยวอย่าโยกแห้งเห็นว่านั่นน็อตนั่น
ยก
เห็นว่าปะ
บ่เนี่ยเขาตา
มันสิเสียงหมอน้ำแห้งกว่า
อ๋อ
อันนี้คันของปู่น้องซีโน่นะคะ
หนัก
คันนี้คันของน้องซีโน่
มันบ่ได้ค่าหยังนี่คันแต่ตัวนี้ออกนี่หม้อน้ำมันน่ะไปยกขึ้นเลย
อืม
นี่คันแต่ตัวนี้ออกนี่
อืมแม่น
อ๋อให้มันขัน
บ่แม่นสิไปใส่อยู่นี่น่ะ
แล้วไปเถียงสร้างเขา
อีหลีคันแต่ตัวนี้ออกกันยังวะ
เอาขันแม่ ขันที่ล่ะไอ้ความขันตาราง
สร้างเถียงกันแล้ว
คันเทิงก็พอแล้วเลย
อืมไปขันตาราง
สร้างหยังก่อนนี่
สร้าง
ไปขันตารางไปขันตารางสร้างเมีย
สร้างสร้างเทียบแท้
สร้างศูนย์จักหน่อยก็สร้างศูนย์
ศูนย์สร้างเทียบ
สร้างศูนย์มาเองนะคะ
สร้างเสียสร้างเทียบแท้เนาะใช่ล่ะลองกันบ่
มาดิตัวนี้ว่ามันมียังไหวคิดหา
หาหม่องขัน
เอาเครื่อง V6 พู้นน่ะมาใส่
เห็นบ่ขันแล้วบ่
ส่องดูหน่อย
กุ๊กกุ๊กกู้หันบ่
ดูอะไรฮะดูหำ
โอ้ย
เดี๋ยวถอดแฟนก่อนป๋าเข้าเดี๋ยวมันไปวานปุ๋ยซอยห้องก่อน
ให้ยี่หม่องใดอยู่
บอกต้อมกูไถสวนกูลูกกูไถให้ดีดีงามงามผักเลยมึงก็มาเห็นพวกกูเลยเธอเลย
เอาเขาจะเอาดินพ่นใส่ให้อยู่นี่เห็นบ่นี่
อยู่ใส่ดินโพน
นี่นี่ขยะซุ่มนี่เป็นพ่นนี่นี่
ลูกมันละไถให้กูง งามมาสั่นไถแล้วมันก็เอาข้างมันรูแบบรูมันเหยียบของกูมุนไหว้ใส่ผมก็อร่อย
มึงเนี่ยก็ปลูกต้นยุ่งข่อยเห็นว่าผลกำลังไปใบปงต้นหนึงตายเว้ยโอ้ยหามันนี่
มาตายได้ปลามีแต่เบียดมาเพียบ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 
ไหลออกแล้วน้ำ
เฮ้ย
โอ้
อื้อน้ำแตก
มามา
น้ำเดิน น้ำเดิน
พวกมา
น้ำเดินแล้วนะคะตอนนี้
เอ๊ะ
น้ำเดินแล้วพร้อมที่จะคลอดแล้ว
เดี๋ยวผมใหญ่ท้ายกินหยังไก่แท้
นอนว่าหลายเลย
ฮะ
ไปกินบักลำไยว่าผู้ใดขายแน่นอน
อย่าง
บักลำไย
แต่สิท่านมีท่านสุกบ้านของกูมันแหงหลาย
ตอนนี้ถอดสายหม้อน้ำนะคะ
ว่าสิไปอยู่เราโทรมาอยู่ว่ามาเอาบักลำไยเด้อปีนี้ว่าซั่น
ท่านแหงอยู่ท่านมีอยู่
มาบักลำไยเด้อโอ้หลายแท้ๆเด้อพามึงว่าซั่นเพิ่นว่า
ดกดกมันว่า
อ่า
ใต้สิทุกดอกว่าแม่เป็น
ตัวเขาไปเล่นน้ำเพิ่นบ่จักดอก
ไงหลาย
เอามาแม่เท่าต้องถอดใบพัดก่อนเด้อนี่เฮ็ดจังได
เร็ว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 สร้างศูนย์
ไม่ต้องเกม
ไปฉี่
ยาม
บ่แม่น
มาจับไว้ขอกันไป
กูน่ะบ่มักรถแม็คโครกูเห็นอันนี้แต่ว่ากูโอ้ยอย่าไต่ตะข่ายจนให้
นี่จับ
จับตัวนี้
ดึงขึ้นมา
จับตัวนี้
จับไปนี่นี่จบจับนี่คนที่มาหมอนทำขึ้นได้โอ้
ว่าบอกกูจับเนาะ
จับอยุ่นแล้วเจ้าจับเนี่ยน่ะก็มาเสียหมอน้ำขึ้นได้วะ
ยากยากก็เขามากไหมบ่คือคนนนแล้วขึ้นนั่นขึ้นเนี่ยสิขึ้นก็ใหม่ใช่เนี่ยโอ้เครื่องมันคือสะอาดดีแต่ว่า
ใช่ไหมนี่ใช่
ปลาวีดำซิ่ง
นี่มันเนื่องเนี่ยมันเนื่องเนี่ยเนี่ยมันเนื่องมันถอดขึ้นมาบ่ได้
อืมมันตัวทั้งไตนี่ยังตัวทั้งไตได้ไหน โอ้ยมันยังตัวตั้งใต้กันยังวะมันยังตัวตั้งใต้กันยังวะ
จะไว้ไง
อืมมันบ่จงใจบ่ทันได้ค่ายอยู่มันบ่
ค่ายใจอีนี่มันค่าบังร่มนี่นะเดี๋ยวนี้
นั่นเด้นั่นมันขอต่อจุกคนมันนั่นเห็นบ่
จะไว้นี่จะไว้สิ
นี่แต่
จะไว้
เอ้าปวดเส้นบักใหญ่หนึงมาสิไปออก ดึงขึ้นมาซื่อๆดึงขึ้นมาซื่อๆ
หันเอารวดนะใช้ยางตัวนั้นแหละ
ได้ยางตัวไหน
ใช้ยางตัวนั้นแหละ
เดี๋ยวมันก็
พวกมึงหนีหนีดึงดึงขึ้นมาซื่อๆว่าเป็นบ่
มันเสือมันค่าตัวนี้
แยกไปหยัง นี่นี่เบิ่งได้กูสิเฮ็ดให้มึงเบิ่งได้สมมุติว่าเขาแยกจังซี่เห็นบ่นี่เขาแยกตัวน่ะแยกจังซี่แม่นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่มันออกไกลอยู่นี่คันจังซี่
จังจักหน่อยสร้างก็ตีกัน
นี่ นี่นี่
เอาเบอร์สิบสองมากันนะ
เบิ่งมาจับไว้จังซี่กูกันน่ะ
เดี๋ยวเบิ้ง ไปไปต้องถอดพัดลมก่อนเบิ้ง
จับไว้เดี๋ยวกูสิถอดเอาดึงขึ้นร่องเมืองทานขึ้นได้
มันบ่ได้ดอกมันขาดตัวลังเจมส์เขาไปงัดมึงกันนะเจมส์เอา
เออไว้สิลองเด้อ
ยอมอยู่นี่
เออไปเลยได้ได้วิได้ไปงาน
โอ้ยบ่มีมันย่านข่อยตัวนี้
ไม่จับบ่แม่นเราบ่แงกอันตัวนี้ออกให้เฮา
อูหม้อน้ำ
อีหลีกูว่ามึงมึงมึงอย่าสิว่าแยกบ่แยก
อันนี้ นี่เราบ่แงกตัวนี้โอ้
มันโมแมน
บังลมแม่น
มึงอย่าสิว่าแมนจังไดมึงบอกกู
เอาเอาเถียงกันละบาดนี้
แยกหมอน้ำมาใส่
แงกก็บ่แนมเบิ่งเจ้าจับนี่ข่อยแนมเบิ่งข่อยแงกออกบางทีได้จังวันวิทย์นี่ข่อยแงกบางทีนี่บ่หันนี่
กูละมื่นตาอาแต่แต่กู
สร้างก็ได้นะคะ
นัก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 
เรียบร้อยนะคะ ถอดหม้อน้ำ
มันกระดาษมันระเบิดใช้บ่น้ำนั่น
บ่ระเบิดบ่ระเบิดอะ
เนี่ยมันต้องผลลมมันต้องผล
ออกเท่าไหร่ ตัวนี้บ่ออกแม่นบ่
หม้อน้ำระเบิดนะคะ
ฮะออกก็ได้หรอวะตัวนี้
ใส่ห้อยมัน
เฮ็ดเกียงไหนอยู่บ่นี่ต้อมฮะ
กำลังเราด้วยนี่ กำลังลองมาใส่ไว้ดินี่
ใส่
เฮ็ดเกียงไหนอยู่บ่นี่
นี่ มันเปีย
บางทีจังไหนบางรถไหนคือสิเอาไปไหนอะ.